สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาเดินถ่ายรูปเล่นณดินแดนแห่งตำนานแห่งเชียงใหม่ครับ ดาราเทวี ตอนนี้เราอยู่ที่ดาราเทวีนะครับนี่ป้ายดาราเทวี ไม่ได้มานานแล้ว สวัสดีคร
ครั้งัล่าสุดคือเรามาถ่ายกันหรือเปล่า
บ นี่คือน้องเมมินนางแบบ และใช่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูแต่งองค์ทรงเครื่องเยอะไปหน่อย แต่นี่คือการถ่ายรูปเล่นครับ ทางเราได้มีการสอบถามเกี่ยวกับการขออนุญาตเข้ามาถ่ายรูปนะครับ แต่ก็ได้รับแจ้งว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเขาเปิดให้เป็นพับลิกนะครับ สามารถมาเดินถ่ายรูปได้ เราถ่ายตรงไหนได้บ้าง เราเข้าไปในนู่นได้ไหม
โซนที่เป็นโซนแบบที่พักอะเข้าไม่ได้แต่โซนที่เป็นแบบข้างนอกเนี่ยได้หมดเลยได้ไปถึงตรงนู้นอะ
เขายังมีที่พักอยู่เหรอ
ก็ไม่มีแล้วไง <laughs> ไม่แต่ว่าเขายัง
แล้วอันที่เป็นวัดอันนี้เขาได้
มันยังอยู่นะ เหมือนเขากำลังจะขายแบบพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ขายอะไรอย่างเงี้ยเครื่องครัวเครื่องอะไรเงี้ยทิ้งหมดเลย
ถึงแม้ว่าในส่วนของโรงแรมจะอยู่ในช่วงปิดปรับปรุง แต่ในส่วนของคาเฟ่ ร้านไวน์ ร้านอาหารจีนด้านหน้ายังเปิดให้บริการนะครับ ระหว่างที่น้องนางแบบกำลังแต่งตัวนะครับ เราก็จะมาเดินสำรวจกันก่อน บานประตูนี้เป็นงานฝีมือแกะสลักนะครับ เป็นเทวดา สวยมาก ฝั่งนี้น่าจะเคยเป็นห้องประชุมมาก่อนนะครับ ดูเป็นโถงใหญ่ๆ นี่หน้านี้ โห แล้วซุ้มประตูนี้คือสุดยอด เหมือนเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโรงแรมนะ ถึงแม้ว่าโรงแรมที่นี่จะปิดตัวลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเก็บรักษาพวกงานสถาปัตยกรรมไว้อย่างดี ดูไม่มีอะไรเสียหายเลยนะ แต่เหมือนกับได้ยินว่าก่อนหน้านี้จะมีโซนที่เป็นอาคารไม้ที่มีไฟไหม้ครั้งใหญ่ไปนะครับ น่าจะอยู่ข้างในด้านนู้น แล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับ อาคารที่ถูกไฟไหม้เป็นอาคารสปานะครับ ไฟไหม้เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 เวลาประมาณตี 2นะครับ ซึ่งตอนนั้นเพลิงลุกไหม้กว่า 1 ชั่วโมงนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟไว้ได้ แต่ก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ โชคดีมากๆ คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นโรงแรมหรู ประชาชนอย่างเราๆก็คงไม่ ค่อยได้มีโอกาสได้ มาเดินชมอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอนี้ตอนนี้โรงแรมมันปิดไปแล้วเนี่ย ก็เลยได้มีโอกาสมาเดินเล่นวันนี้แหละครับ โห อ๋อน่าจะเป็นอันนี้นะครับที่ไฟไหม้ คิดว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นอาคารไม้นะครับ เพราะเห็นตอเสาอยู่ตรงนี้ น่าจะมีเสายืดขึ้นไป น่าจะเป็นอาคารไม้ทั้งหมด ตอนนี้เหลือแค่นี้เลย นี่ คิดว่า ก่อนหน้านี้น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ พื้นที่ข้างล่างเป็นปูนแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเป็นอาคารไม้ทั้งหลังขึ้นไปแบบนี้ ก่อนที่จะถูกไฟไหม้ ผมจำได้ว่าผมเคยมาถ่ายงานแต่งงานที่นี่ครับ ส่วนตรงนี้เป็น ส่วนที่ประกอบศาสนกิจ เป็นงานแต่งเช้าก็จะไม่ต้องออกไปจากบริเวณโรงแรมเลย ที่นี่ มีวัดตั้งอยู่ในโรงแรม ตักบาตรเช้าอะไรก็ทำกันตรงนี้ได้เลยนะครับ สวยมาก นางแบบเราพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ ตัดภาพไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า สวยมากค่ะ
เดินสวยๆสิไม่มี
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวตกบันได เอาเดินสะดวกไปก่อน
เอาเหรอเหรอเหรอ ได้ค่ะ
ไม่มองมองไฟ
นิดเดียวนิดเดียว
หนึ่งสองสาม
ยกสะโพกขึ้น อันนี้คือขึ้นอยู่ข้างบนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่อยู่แค่นี้ เออสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ เอ้ยมุมนี้สวยเลย อย่างนั้นเลย ได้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 
ยกไปเท้าขึ้นใช่บัลเล่บัลเล่นิดนึง
เยี่ยงนั้นแหละแม่คุณ
ได้เลย
และนี่คือชุดที่2แล้วนะครับ เย้
มีสองน้ำมัน
ถามว่าชุดที่2ต่างจากชุดที่1ตรงไหน
สีค่ะสีไม่เหมือนกัน
เหมือน แค่มีสบายกับไม่มีสบายแค่นั้นเอง เปลี่ยนหัวนิดนึง
เปลี่ยนต่างหู
แค่นั้น ตรงนี้ก็คือล็อบบี้ของโรงแรมเก่า
ตรงเนี้ย
ใช่ ขึ้นไปเป็นล็อบบี้
สวยมาก
มองตรงไปนู่น มองตรงไปนู่น โอเค
ตรงนี้
สวยมาก หนึ่ง สอง สาม อยากถ่ายพระพุทธรูปที่นอน อยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเราจะควรยังไง
แค่ยืนอยู่ข้างหน้า หาทำมากเลย ช่างภาพคนนี้ชอบสั่งนางแบบให้ทำอะไร
นิดนึงนะ
พี่เลน พี่เลน
ส้นจม ส้นจมด้วย
หนึ่ง สอง สาม หนทางก็ลำบาก ใครนะช่างให้นางแบบมาทรมานอะไรขนาดนี้ มาอีก ถูกตรงนี้แหละ
ปล่อยเลย
ค้างไว้ก่อน ดี หนึ่งสองสาม
ดูเฟรมนี้สวยเนาะ
คือเป็นถ่ายวิดีโอตีลังกา แล้วก็หมุน
โดดน้ำ
โดดน้ำ
<laughs> ขอเป็นนางเงือกให้หน่อย
ปลา
ไปกันเถอะค่ะ ไปทางไหนง่ายนะ
ทางนี้แล้วก็ออกขวา
ทางนี้
ในรถเลยค่ะพี่หง
อ๋องั้นเดี๋ยวถอดเข้าเครื่องประดับก่อน
เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นางแบบกำลัง แกะชุดเตรียมไปกินส้มตำ และนี่ก็คือทริปถ่ายรูปแรกของปี 2569 ครับ กับโลเคชั่นที่เป็นตำนานของเชียงใหม่ ดาราเทวี ขอขอบคุณร้านหงสาวดีเชียงใหม่สำหรับงานสไตลิ่งวันนี้ครับ ทั้งหน้าทั้งผม ทั้งชุด สวยมากๆครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่ไหน รอติดตามกันเลยนะครับ